สวัสดีครับ วันนี้นะครับพี่แฟร์ประธานสโมสรนิสิตคณะวิทยาศาสตร์ปีการศึกษา 2555 จะพาทุกคนนะครับ ไปรู้จักกับน้องบัลลี่หรือพี่บัลลี่ของพวกเรานะครับ ประธานสโมสรนิสิตคณะวิทยาศาสตร์ปีการศึกษา 2556 พร้อมหรือยังเดี๋ยวจะเรียกพี่บัลลี่แล้วนะ3 4
สวัสดีครับ
นี่นะครับก็เป็นน้องบัลลี่นะครับ ให้น้องแนะนำตัวกันดีกว่าว่าน้องเป็นใครชื่ออะไรพ่อแม่อยู่ที่ไหนมาจากจังหวัดอะไร
ก็สวัสดีนะครับผมนายศักรินทร์ อะจิมานะครับชื่อเล่นชื่อบอลลี่นะครับก็ภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับก็ตอนนี้ก็เรียนอยู่คณะวิทยาศาสตร์เอกชีววิทยาครับ
ครับก็เป็นน้องบัลลี่ของเรานะครับที่ชนะการเลือกตั้งเมื่อวานของประธานสโมสรนิสิตของคณะเรานะครับมาถึงคำถามแรกเลยดีกว่าคำถามยอดฮิตกับหลาย ๆ คนที่ว่าใครได้เป็นประธาน smo ก็ต้องเจอคำถามนี้แน่นอน กับคำถามที่ถามว่า การมาเป็นประธาน smo แล้วเนี่ยน้องบัลลี่เนี่ยจะทำอะไรหรือว่าสร้างอะไรให้กับคณะบ้างเอาเป็นอย่างของพี่ใช่ไหม ก็ ไม่ได้อะไรมากทำป้ายคณะ ทำอะตอมปาร์คอะไรคือตอนนี้คณะขาดไม้ถูพื้นกับไม้ปัดขนไก่แต่อยากถามน้องบัลลี่ว่าน้องบัลลี่จะทำอะไรให้กับคณะเราบ้างครับ
อันนี้คุณพี่กำลังจะบอกหนูว่าคุณพี่ต้องการไม้ถูพื้นกับไม้ปัดขนไก่หรือเปล่าคะ
ไม้กวาดแล้วก็หายไม้กวาดแล้วก็หาย
ก็ เดี๋ยวคงจะซื้อไม้ถูพื้นนะคะแล้วก็ซื้อไม้ปัดขนไก่นะคะที่มันกำลังสูญหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีมากค่ะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีการทำความสะอาดเป็นสิ่งที่ดีของห้อง smo เรา ถ้าใครเคยมาดูก็จะแบบ มันไม่มีเหรอของพวกเนี้ย
อ่าใช่ค่ะ
มันรกมาก
หาแทบไม่เจอก็เอาจริงๆเลยดีกว่าก็คือสิ่งที่ทำเป็นอันดับแรกนะคะก็คือ อะไรดีล่ะคง เป็นตัวกลางในการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างคุณครูกับนิสิตอะไรอย่างนี้เนาะ
อ๋อ อยู่มีความคิด อยู่มาปีนึงเคยคิดไหมล่ะ ครับงั้นโอเคเนาะก็คงเริ่มในส่วนของอาจารย์กับนิสิตก่อนในอย่างแรก่นะครับ
ใช ใช่
โอเค ต่อไปนะครับมาถึงคำถามข้อที่2ของเราอยากจะแบบแต่ก่อนนะ <laughs> ที่มาถ่ายที่ห้องพัสดุนี้ไม่ใช่อะไรนะคะอยากจะตอบย้ำกับคำถามข้อที่แล้วที่บอกว่า <laughs> ทำไมห้อง smo เราแลดูขาดไม้ถูพื้นไม้ปัดขนไก่จนตอนนี้อาจจะรวมถึงไม้กวาดด้วยคือรกมากนะคะคำถามข้อที่2อยากจะถามน้องบอลลี่ว่าแบบเกรงไหมกับการที่แบบ มีคนบอกเฮ้ย ประธาน smo เป็นโต๊ดอะเกรงไหม
ไม่ค่ะคือปีที่แล้วมันก็เป็น
ปีที่แล้วที่มันสวยๆใช่ไหมคะ
โอเคครับวันนี้ <laughs> เข้าคำถามมีสาระกันดีกว่าไหมครับ
ไม่ นั่นแหละค่ะนี่แหละคำถามที่มีสาระงั้นเราจะถามว่าสำหรับน้องมดดี้รู้สึกยังไงบ้างว่าแบบมีคนแบบให้ความไว้วางใจเนอะที่เขาแบบเลือกเรามาทำงาน เป็นประธานสโมเนอะทั้งที่ก็เป็นแบบเนี้ย
รู้สึกปลาบปลื้ม น้ำตาจะไหลเลยค่ะคุณพี่
นี่แหละค่ะความรู้สึกของกระเทย
ไม่ก็จริงๆก็รู้สึกดีใจที่แบบไม่คิดว่าทุกคนจะให้ความไว้วางใจมากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่ เหมือนกันค่ะตอนดิฉันได้ใหม่ๆก็รู้สึกแบบ น้ำตาจะไหลเหมือนกัน
แทบจะหลบมุมร้องไห้
<laughs> ที่ร้องไห้ไม่ใช่อะไรนะเครียด <laughs> โอเคค่ะงั้นก็ สุดท้ายแล้วแล้วกันเนาะเวลาเรามีไม่ค่อยมากได้ข่าวว่าเรียน9:30ถ้าจะโดดอาจารย์มาอยากจะแบบให้น้องบอลลี่นะฝากอะไรถึง น้องๆละกันหรือก็แบบรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบเลือกเรามาอย่างเงี้ยอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
ก็ขอบคุณทุกคนที่ ให้ความไว้วางใจให้เข้ามาทำงานในณจุดนี้ณตำแหน่งนี้เนาะก็ จริงๆแล้วคณะเราอ่ะจะไปพัฒนาไปได้มันไม่ได้อยู่ที่ประธานสโมคนเดียวเนาะมันก็คืออยู่ที่ทุกๆคนต้องช่วยๆกันทำแหละก็
ใช่
ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันครับ
ค่ะก็อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร Exclusive <laughs> กับน้องบอลลี่นะคะประธานสโมคนใหม่ของคณะวิทยาศาสตร์ของเราบนพื้นที่ ห้องพัสดุ <laughs> นะคะก็อยากจะให้ทุกคนก็คอยดูน้องบอลลี่ทำงานตั้งใจทำงานต่อๆไปนะครับก็ให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับน้องบอลลี่ของเราด้วยนะโอเคนะครับโอเคยืนสวัสดีกันดีกว่างั้นก็ยังไงเราสองคนนะครับขอตัวไปเรียนก่อนได้ข่าวถึงเวลาเรียนแล้ว
ใช่ครับ
นะโอเคครับขอบคุณมากครับ